สวัสดีทุกคนครับผมอยู่กับผมจิมสุริยะวิดีโอที่จะพีคตอนจบแล้วมันฮาอย่างแน่นอน ฟิลเตอร์วัดความฉลาดนะ อุ้ย ฉลาดเกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ <laughs> ดูสีหน้าก็รู้ประหลาดใจในความฉลาดของตัวเอง อุ้ย ระวัง ระวังฮะ เรียบร้อย นวัตกรรมเตียงแบบพับได้ <laughs> เตียงสองฉันไม่เคยว่ะเคยเจอแต่เตียงธรรมดาพวกโดดใส่มาบ้านกูทีไรโดดใส่เตียงทุกทีพังมาแล้วนักต่อนนัก อะไร อ่ะ
มึงมึงสายตาสั้นเหรอ
เปล่า ตากแอร์
ประหยัดดีอะฟังอีกครั้ง
สายตาสั้นเหรอ
เปล่า ตากแอร์
ธรรมดาฮะอยู่บ้านมันร้อน อืม
เรียนไม่รู้เรื่องทำไง
เรียนไม่รู้เรื่อง เรียนไม่เข้าใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณ
ทำไงไปดู หนึ่งเลย ลาออก
ได้ยินชัดไหม
ลาออก
อู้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  เออ
ไม่
เออ
อะไร
เออ
อะไร
เดี๋ยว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 
ไม่ อะไร มึงจะฉีดอะไรนักหนา ฉีดให้เชื้อโรคมันตายเชื้อโรคอะไม่ตาย
โควิดไง
แต่ของที่กูลงไว้น่ะตาย เหรอกลัวของที่
<laughs>
หมดกัน โอเคว่าแล้วทำไมข้างบนมันหาย
มันก็ต้องเลือกนะครับระหว่างโควิดกับความมงคลน่ะจะเอาอะไร
ผมบอกเลยนะครับ
ครับ
ใครอยากมาจีบผมนะครับ ผมให้โอกาสเลยนะครับ ให้โอกาสจีบเลยครับ ผมรวยมากครับผม
ตึงอ่ะ
ผมบอกแค่นี้ผมโคตรรวยเลยครับ
รอ
ดูเงินผมสิครับ
ดูจากกะคร่าวๆน่าจะประมาณห้าสิบบาทใช่หรือเปล่าตอบมา <laughs> รวยเกิน โดดเรียนวันนั้น ตึงตึงบอกเลยตึง สู่วันนี้ มันต้องแบบโดดเรียนวันนั้นวันนี้มีทุกอย่างภายในหกเดือนสามเดือนจาก หกพัน อะไรแบบนี้ไม่ใช่หรอเมื่อหมาผอขโมยข้าวเพื่อน
อีนางพิรมน อีคางคกขึ้นบอร์
หุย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 เรียบร้อย
ไม่เคยเจียมเนื้อเจียมตัว ดูสิ มันขี้ใส่หัวใจหญิงนุช
พอเห็นคลิปยังอะ
ขี้เป็นก้อนนุชไม่ว่า
<laughs> ห้องปกครองแอร์เย็นมากยินดีต้อนรับอิรัชชัยมาเซ
นี่ครับสัตว์เลี้ยงผมเองนะครับนี่ครับจับเล่นได้ครับโอ้ก๊อปกูเลยครับก๊อปกูเลยครับ
ยา
นี่ครับสัตว์เลี้ยง
<laughs> ทำไมชอบหาเรื่องอะ <laughs> มันเป็นตัวเล็กมากเลยเนาะสมัยก่อนนะครับผมคิดว่ามันเป็นจิ้งจกเว้ยแล้วมันก็โตมาเป็นตุ๊กแกแต่ที่ลายแม่งชัดตั้งแต่เด็กๆเลยโอ้โห น่ากลัวเพื่อนบอกว่าหมาไม่กัด
เฮ้ยทำไมมันไม่เห่ากูเลยอะมึง
ใจดีอ่ะ
มันรักกูใช่ปะ
อีนี่ไง ต้องใกล้ใกล้พอจะขบได้ไม่งั้นเสียแรงเปล่าเขาเรียกว่าหมามีสมอง
ว้า
<laughs> อู้ <laughs> กูว่าแล้วกูกำลังดูเลยว่าต้องอมน้ำหรืออะไรแกล้งสักอย่างแม่งสาดใส่หัวเลย แม่บ้านที่แท้จริงเฟรนช์ฟรายทอด ไอ้นี่เปล่าสูตร charcoal หรือเปล่าทุกคน แบบว่าขับสารพิษอะดูดซึมสารพิษในร่างกาย กินเข้าไปสารพิษไม่เหลือเหลือแต่มะเร็งฮะ
ป๊อปเธอเอารูปผู้หญิงที่ไหนขึ้นหน้าจอคอม
หุย
นางนี่มันเป็นใคร
นอกใจ
นางนี่มันเป็นใคร
ตอบสิ
เธอถ่ายแม้แต่เงาอย่าคิดว่าเขาไม่รู้นะว่ามันชื่ออะไรอ่ะ
เออ
เขาจะไปตบมัน
<laughs> ใจเย็นสาวเฮ้ยเป็นวอลเปเปอร์ก็ผิด อุ้ย อืม <laughs> มันไม่เกี่ยวว่าสวยไม่สวย <laughs> กูขวัญอ่อนไอ้ <laughs> ไม่เกี่ยวเลยความทรงความสวย เสียทรงหมด มีเยอะเพราะชอบกิน เอาไปปาใส่เพื่อน เออ ก็ดีฮะ <laughs> เชื่อมันขมเว้ย ทุกคน ทุกคนอาจจะคิดว่าอร่อย มันอร่อยเวลาเราไม่มีอะไรกินเว้ย หรือแบบเพื่อนมาแบ่ง มาดูดิ กูรู้สึกว่ากินไปแล้วแบบ เฮ้ย มึงกาแฟปะเนี่ย มึงไม่ใช่ดาร์กช็อกโกแลตหรือมึงอะไรอ่ะ คือมึงขมอ่ะ ใคร ใคร ใครว่าอร่อย กินน้อยอ่ะอร่อย
Raw pickled king crab. Oh, he's been a good boy. You're petting him. What kind of king crab is a raw pickled king crab? That's weird. Oh, you're filling up his tank. Wait, why are you making his tank dirty?
ไม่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 
Is that because they live in the dirty parts of the ocean?
พี่แกเข้าใจว่ามันเป็นชื่อ พิเคิล
Why are you putting seasoning <laughs> in his tank, bro? And wasabi? Do they like spicy, like, water? Wait, that's not a tank.
กูถามจริงพี่ไม่รู้เหรอมันคือปูดอง
That's a, that's like a tub. What's going on here?
แกคิดว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยง
Huh? Why are you pulling out the beers? What is that? Oh, it's just a can opener.
อืม
<laughs> I thought you were doing something to the crab for a second. Oh, man. So you and your crab are about to sit down and have a good meal together? Oh, that's so cute. Wait. The crab is the meal?
<laughs> เอาอะไรมาน่ารัก มันมีคนเลี้ยงเลยเหรอปูอะถามจริง เห็นอย่างนี้ก็รอกินอยู่เลย สิ่งเดียวที่รอนะครับ เวลาดูคลิปพี่แกกรี๊ดจังหวะกรี๊ดจังหวะเดียวเลย It's okay โอ้โห อุ้ยแมลงแมลงแมลง ไม่ใช่อะ มันคือ หุยแกอบยังไงวะ ลมควันอะไรเงี้ย ปื๊สโอ้โหแต่น้ำแบบ น้ำพุ่งแบบไม่หลอกอะ มันสุกดีหรือยังวะ เออ อันตรายนะ ดูดีๆ
Put an ice cube on your pet to see their reaction.
เอาไปแปะหัวมา ไอ้นี่คุณน่ะ ยิ้มมันยิ้มมึงมันยิ้ม เนี่ยเห็นไหม <laughs> มันน่ารักจะตายแหมแสดงว่ามันชอบของเย็นๆมันเลยยิ้มใช่ไหม นั่นแหละทุกคนนี่ก็คือคลิปวิดีโอที่มันจะต้องพีคในตอนจบอย่างแน่นอนว่ามันก็พีคหลายอันนะอะไรที่ไม่เข้าใจก็ลองลองถามกันดูนะข้างล่าง ก็แบบ เราจะเอาอะไรวะ TikTok นะครับนั่นแหละครับหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่างไรก็รักทุกคนเหมือนเดิมไม่ดราม่านะครับกดไลค์กดติดตามไว้ด้วย